สับศอกเขาเต็มดั้ง เสียบ1เสียบ2เสียบ3แถมปากเข้าไปเสือปิดจ็อบ สนับสนุนโดยรักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทยน้ำดื่มรีเจนซี่ ช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีวันนี้ย้อนไปดูชิงที่3ครับมวยปูนเสือตัวที่15เมื่อ4กันยายน2559ครับ8ปีที่แล้วกางเกงสีแดงนี่เฉียบขาดป.พงษ์สว่างนักชกจากหนองบัวลำพูครับวันนั้นพบกับเสือพรัญชัยจากสุราษฎร์ธานีอายุพอๆกันครับ 19-20 น้ำหนักตอนนั้น117ปอนด์ครับดูดิครับว่าใครจะได้ โอ้ยปูนเสือตัวที่15ครับชิงที่3วางไปแล้วครับมวยขวาทั้งคู่เฉียบขาดนั้นปกติได้มวยเข่าในอาชีพแต่วันนั้นแก้ครับแก้ทางเพราะว่าเสือพรัญชัยเป็นมวยฝีมือแม่แพรวๆครับหมดยก มาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีกัน สับศอกลูกนี้เต็มดั้งเลยครับ แล้วก็1 2กลับมาชมกันต่อครับ2ยกผ่านจบยกนี้ครับยกที่3ชิงที่3มวยปูนเสือตัวที่15ครับเป็นฝ่ายเดินเข้ามาเฉียบขาดต่อยแล้วใช้หมัดแล้วครับโอ้ยจะกว่าจะยกครับเสือแต่ว่ายังแข็งแกร่งครับฐานยังดีเสียบแล้วคา เสียบคืนแม่วงในนี่ถ้าเรียกว่ากินกันไม่ค่อยลงเท่าไหร่ครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าการพลาดพลั้งใครจะหนักกว่ากันขยับเข้ามาจะเป็นฝ่ายต้อนครับเฉียบขาดต้อนแล้วก็ใช้หมัดต่อยขวาเตะโดนจับได้เอาละครับสวนกันแล้วจับในปล้ำหมุนหมุน โดนไป2ดอกไม่เป็นไรนะ อ้าวโหแกจับตีแน่นจริงๆหมัดสวนกัน แล้วก็พลิกหงายท้องลงไป อาจารย์สนองอวบอิ่มครับสับมือให้โชคกรรมการบนเวทีวันนั้นครับเมื่อ8ปีที่แล้วอ้าวมามองครับมองเลยครับกำปั้นแน่นเลยวางขวาขวา ขวากับขวาสวนกันแม่กะให้ลงนะครับดูดิครับว่าจบยังไงเสียบ1เสียบ2ติดเชือกดึงออกมากลางเวทีดีกว่าอย่าจับเชือก เอาละครับดูจับตานับถอยหลังครับจบยกนี้จบอย่างไรครับเข้าไปแทงสวนกันมา แทงราคาอย่างนี้ครับ ลำบากแล้วครับเอาพยายามขยับเข้าไปหาเฉียบขาด เสือถีบไว้ดูเลยครับวางขวาขวาคืนจับแล้วก็เตะคืน นี่นะครับทันกันเลยคุณออกมาผมก็ออกสวนกลับขยับขยับดูการขยับเข้าไปหาโอ้ยหมัดขวาใช้หมัดครับเฉียบขาด2ที จับแล้วจับรำในแล้วครับแต่งตัวนิดนึงแต่งตัวนิดนึงตีไป3ที4ที5ทีโอ้โห6ที7ทีแม่กองเชียร์ข้างล่างครับมุมน้ำเงินของเสือนั่นน่ะชอบใจบอกให้เดินเข้าไปอีกจับตี1ตี2ตี3ตี4ตี5ตี6สับศอกทีเรียบร้อยเลยโอ้โห แม่ตีไป6ทีครับแล้วสับศอกแถมแม่ตีลังกาเลยนะครับนี่แหละครับเสือพรัญชัยมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีแม่ตีสุดท้ายไป6ที1 2โอ้โห3 4 5 6แล้วก็สับศอกครับแถมแม่เรียบร้อยเลยครับโอ้โห ศอกลูกนี้ครับส่งร่างของเฉียบขาดลงไปกองกับพื้นเสียบปักเข้าไป เรียบร้อยดอกนี้วันนี้เวลาหมดเวลาพบกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ